Left full rudder.
ไปอีกไปอีกไปอีก โอเค
Starboard turn. Battle stations gun action. Deck gun stand by.
Missile silo ready for launch, receiving coordinates.
Turn left. thirty degrees.
สวย
Target enemy warship.
กำลังลุมยำสองหนึ่ง สี่ห้าอยู่
Fire on ready.
Missile silo one reporting. Missile away.
Half astern.
พี่บักไหวห่าเอ้ย โอม ด่วนเลยโอมพี่รันเรือเองอยู่ โอเค
Half ahead.
ไปเดินดูแลตัวเองมันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้ว
Gunners are ready to open fire. Enemy aircraft is down. Keep decoys around. Launch reporting. Attack from enemy warships. Missiles are fueled and ready, sir.
Target enemy warship. Fire on ready. Target enemy warship. Fire on ready.
ผมเห็นแล้วพี่ผม พี่พี่ยิงเลยพี่ยิงล่อมันมันต้องยิงพี่
Going right.
เพราะว่าผม ผม spot ฝั่งนี้อยู่ผมยิงไปแสนหนึ่งแล้ว
All engines full stop.
Heat traps ready.
เฮ้ยงั้นขวาระวังนะขวาระวัง
Take course one six zero. Half speed ahead.
อ้าวแล้วเครื่องบินอ่ะ
Helicopter is ready for recon. Waiting for combat mission.
อ้าวทำไมชุดสุดท้ายอ่ะ
Enemy aircraft spotted.
มันเติมได้เรื่อยๆอ้าวพี่บีหลุดเหรอ หลุดโอ้ยเรียบร้อยแล้วพะโล้เยนง พี่หลุดพี่หลุด พี่หลุด
Gunners are ready to open fire.
ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไร
Hull crew is ready for repair.
Ahead twenty-five knots.
ใช่ ใช่เขาเขาก็เหมือนจะหลุดเขาต้องเหมือนจะหลุดโอม
All engines full stop.
เขาเหมือนจะหลุดเขาเหมือนจะหลุด
Half ahead.
เฮ้ยเขาไม่หลุดว่ะ
Right turn, take course one two zero.
พี่หลุดครับแต่เขาเขาไม่หลุดกัน
Heading three four zero, half ahead.
ไม่เป็นไรพี่
Stop the engine.
รีอยู่รี อยู่เรายังมีโอกาสอยู่อุ๊ย
Half ahead. Damage control parties all aboard.
พลิกถอย มานะพลิก อย่าไปแลกนะไอ้น้อน
All engines full stop.
พลิกพี่จะเห็นมาแล้ว มองไม่เห็นมันว่ะ
Take course one six zero, half speed ahead. Both engines full astern.
Your target, sir.
เอาฮอมาอีกแล้ว
Approaching fast.
Right full rudder.
ไม่ต้องบินไปใกล้มากโอ้ บินแค่เห็น มันถอยมันถอย
Heading zero five zero, half ahead. Engine stand by.
มันไม่กล้าสู้ไม่กล้าสู้เรารวมไว้พลิกพลิกอย่าไปโชว์ ตัวพอ
Auxiliary noises overhead.
Half astern. Take course one six zero. Half speed ahead.
ยิงยิงไปยิงไป
Right full rudder. Heading zero five zero.
มันจะเอาพี่เว้ย
Half astern. Ahead fifteen knots.
มันจะเอาพี่ไว้ยามาโตะพี่หายตัวไปแล้ว เฮ้ยมันไปถึงพลิกได้ไงอ่ะ
The missile is away. Launch reporting. Attack from enemy warships.
เฮ้ยยิงได้ป่ะสองหนึ่งสี่ห้า โดนล้อมแล้วว่ะ กดแล้ว แม่งล้อมเราหมดเลย งั้นเราต้องเทมาฝั่งเดียวแล้วแหละถ้าอย่างเงี้ย เร็วๆต้องเทมาช่วยผมแล้วแหละ โอ้ชิบหายแล้วสองหนึ่งสี่ห้าอยู่ข้างหน้าด้วยเอฟหนึ่งสองหก กดเลย ไอโอม พี่บีมี ซี จี เอ็กซ์ ไหมครับ
Squadron twenty-two.
เขาอยู่สองลำแปลว่า เขาไปอยู่ขวาสามลำเลยโอมรีบเดินเลย
เฮ้ยยิงยังมาต่อได้
ยิงเลยยิงฟรีไปแล้วก็รอเรื่อยๆเอ้ยเราจะตั้งรับขวานี้ไหม
Ahead fifteen knots.
ขวาเนี้ยขวาเนี้ย
มันไปขวามาแล้วนะครับ
เออเราจะ
ได้ไปเจ็ดหมื่นแล้วพี่
Take course one six zero. Deny enemy advantage of access to
ยิงเซฟโซนพี่เล่นได้
โอ้โหมันเล่นตรงนี้มันเล่นตรงกลางมันเล่นตรงกลาง
electromagnetic spectrum.
มาแล้วมาแล้ว
หายแล้วเรือผม
Fire warning. Enemy aircraft destroyed. Hull breached. We are flooding fast.
Engage damage control parties.
เออ
Start repairs on the starboard.
ตรงกลางตรงกลางมีปัญหาตรงกลาง
Gunnery officer ready.
ไม่เห็นเลยอ่ะ
เห็นเห็นไม่ได้พี่ผมโดนเล่นอยู่แป๊บหนึ่ง
Attention on the flight deck. Ghost thirty-one on takeoff.
อยู่ตรงกลาง ไอพี่ทีหนึ่ง
Hull crew is ready for repair.
พี่เปิดให้ไหมพลิก
ยังมาต่อแฟร์พี่
พี่เปิดให้ไหม
ไม่ไม่ได้พี่มันมันเล่นตรงกลางพี่อยู่พี่บีเล่นเอาสนุกเลย
ตรงนี้ ซี จี เอ็กซ์ ไม่ได้
Take course one six zero.
ได้
Half speed ahead.
เข้ากลางครับเข้ากลาง
Gunners are ready to open fire.
หนึ่งสี่ห้ายิงเสร็จแล้ว แม่งไม่ทันมันหว่ำเรือมันเร็วมาก
All engines
ครับเดี๋ยวไป ป่วนหลังก่อน
ซ้ายสองลำนะพี่ยามาโตะด้วยนะ
Knots. Strike fighter ready.
เครื่องบินทำไมมันไม่บินไปสักลำเลยวะ
Ready for launch.
สองหนึ่งสี่ห้ามา
โอ้มีคนซ้อน
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันตีกระโดดกันน่ะแม่งโคตรโกงเลย กลางโกงว่ะ
มันไม่กล้าเข้ามันไม่กล้าเข้า
โอมรีบหลบออกมา
ไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้ว
พลิกพลิกระวังอย่าออกไป ข้างหน้ามียามาโตะเราจะเอาเลยเปล่า เราตั้งรับดีกว่านี้น่าจะมาพอดี
ยามาโตะอยู่ลำเดียวให้พี่บีนวด
พี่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 ขวามาแล้วนะขวามาแล้วนะ
ตั้งอยู่ตั้งรับอยู่
Must get the ship ready as soon as possible.
มันเล่นแบบธรรมดานะดูแล้วเนี่ยแต่เราเล่นไปเอง เก้าหมื่นนวดแล้วนวดแล้วเก้าหมื่นยามาโตะมานะยามาโตะมา หลบแล้วพี่หลบแล้ว เหมือนมันจะนวดเราฝั่งนี้เลยว่ะสามลำเนี่ยมีใครพร้อมบ้างเนี่ย
โยพี่โยโยโย
เห็นไหมยามาโตะมาข้างหน้าเราแล้ว
Three four zero, half ahead. We must get the ship ready as soon as possible.
ทีวีจะไปบินวนเขาทำไมวะน่ะ บินไกลๆเขาสิลูกเอ้ย
เก็บฮอได้ลำหนึ่ง เก็บฮอได้ลำหนึ่ง
ไม่เห็นเลยอะ
ผมเห็นนะพี่ เฮ้ยมันถอยมันถอยมันถอย ตั้งขบวนใหม่ เราจะตั้งตรงนี้เลยปะล่ะ เล่นแม่งตรงนี้แหละ โอมโอมคลองตรงนั้นไว้ เตรียมไว้
ดักอยู่พี่ดักอยู่
เฮ้ยมันตั้งขบวนว่ะ
ไม่ ไม่มีใครปาดหลังโอเค
damage มันเยอะกว่าเราปะไม่เยอะกว่านี่หว่า
ไม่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 เราเยอะกว่า
เราชนะนะเนี่ยถ้าเราคลองมันต้องมันต้องวิ่งมาหาเราเฮ้ยตั้งขบวนตั้งขบวนครับตั้งขบวน พลิกอยู่หลังหิน เดี๋ยวพี่รับเอง
มันไปไหนวะน่ะ
ก็
ผมเช็คแล้วผมยิงขู่ไว้ก่อน พี่บีเข้าไป
เจอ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 
พี่บียิงจรวดฟรีได้ไหมฮะ
ไม่เห็นเลยครับ
เรือพี่
พี่มันอ้อมเกาะใหญ่ไปหาพวกพี่นะ พี่บอลอะเจอก่อน
มันถอยมันถอยมันถอย
ไม่เห็นเลยครับ
มันถอยมันถอย ถอยเนี่ยจริงๆพี่บีอยู่ตรงผมยิงได้ปะยิงถึงปะจรวด ถ่ายไปเรื่อยนวดไปเรื่อย
Shoot at my command.
เอาไปดิเอาไปดิ ยิงไม่โดนหรอก
พี่เราอย่าไปแลกนะ เก็บพอดี
Port side turn. Starboard turn.
เอาไปดีเอาไปดี
สวยสวยสวยนวดไปเรื่อยนวดไปเรื่อย
Turn left. thirty degrees.
นวดไปเรื่อยเฮ้ยทำไมมันหกแสนแล้วอ่ะมันนวดใครมา
ไม่รู้พี่
นวดพี่บี
Heading zero five zero.
อ่ะ
อืม
Half ahead.
พี่บีต้อง ถอยครับพี่
ไม่เห็นเลยเนี่ย
Stop the engines.
พี่วงพี่ไม่เห็นเลยเหรอ ผมเห็นมันหมดเลยนะ
ไม่เห็นเลยครับ
ผมยิงปิดมุมมันมันจะมาเอาผมเดี๋ยวผมผมจะย้ายก่อน
Missile silos are ready for launch.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกไปยิง เอฟ หนึ่งสองหกได้ปะ เดียวเดียวเลยเนี่ยเดียวเดียวเนี่ยเดียวเดียว
ไม่ได้พี่ย้ายก่อนยามาโตะย้ายก่อน
Waterline. We're flooding quickly. Half astern.
เดียวเดียวเลยอ่ะ
Turn left.
ได้
thirty degrees.
พี่ยามาโตะจะเข้าแล้วนะขวา
Shoot at my command.
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว กำลังนวดมันอยู่
Half ahead.
ตอนนี้แหละมันจะเห็นเราแล้วมันจะเห็นเราเต็มๆแล้ว
Stop the engines. Right turn, take course one two zero.
เอา วาย เจ ไปแดก
Gunners are ready to open fire. We are flooding below waterline.
นวด เอฟ สองหกจะแตกแล้วอ่ะ
อุ้ยยามาโตะ
I'm hit. Activate
มันตัวยิงใคร
ยิงผม
เอ็งเอ็งอย่าหยุดดิ
Half ahead.
เอ็งเล่นซอสชิปเอ็งอย่าหยุดดิ
สะดุ้งไปเจอหนึ่งสองหกหน้าพี่เฮ้ย
อีกลำนึงอยู่ไหนวะข้างหลังอ่ะ
แตก
สวย
แตก สวยมากน้อง
หลัง เอฟ หนึ่งสองหกมีอีกลำหนึ่ง เฮ้ยอยู่นู่นสองยามาโตะได้นะ
โอเคมันอยู่นี่มันอยู่นี่อยู่สองอยู่สอง เอ้าเวรกรรมเวรลั่น
ชนะหรือแพ้ด่านเนี้ย
ชนะพี่ชนะอย่างเงี้ยชนะแล้ว โอเค
อ่า
มาอีกตาหนึ่ง
อุ้ยฆ่าได้ตั้งลำหนึ่ง ชนะใช่ไหมครับ
โลยไอ้นงและไอโอม
Heading three four zero, half ahead.
ไปแล้วพี่ไปแล้วผมหายตัวแล้ว
เอ้าทำไมพี่มาเกิดตรงนี้วะ พี่ไม่เกิดตรงตรงไอพิกวะ
ไม่รู้แล้วพี่ ต้องต้องช่วยเดินเรือไหม
ไม่ต้องไม่ต้องพี่เดินตรง
หนีแล้ว หนีแล้วเว้ย
ผมไปหายตัวก่อนนะหายตัวดักยิงมันก่อน
เออ ไอเรือเองไม่ไม่ stealth นะ
เดี๋ยว
ไม่ stealth
ผมไม่ได้ปล่อยฮอ
โอ้โหเห็นหมดเลยเห็นหมดเลยมันเดินขวาโอมอย่าไปคนเดียวโอมกลับมาบีมาช่องช่องขวาได้ไหมฮะจะได้มีเห็นมัน
เอาไปอย่างเงี้ย
ตรงกลางใช่ไหมครับ
ใช่ใช่พี่เนี่ยผม spot แล้วพี่จะได้ยิงฟรีเนี่ย
ได้ได้
โอ้โหเครื่องบินไหม้แล้วยังไม่ทันทำอะไรเลย เอาไงดีวะเนี่ย
นั่นมันเครื่องบินใครวะพี่
เครื่องบินพี่
อ๋อเครื่องบินพี่
บินบังคับอยู่เนี่ย
อ่ะไม่มีใครบ้าง
ไม่บักเลือดมันหมด
<laughs> นึกว่าขวางเรือ
เลือดเหลือแปดสี่เนี่ยมันไม่ออกมาเลยว่ะทำไงดีวะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมไปยิงฟรีต่อได้แป๊บหนึ่งพี่
เอ้ยฮอเองฮอฮอปล่อยไอโอมปล่อยฮอได้จริงๆอ่ะฮอมันปลอดไกลอยู่อ่ะ เอาฮอฮอฮออะไรมา
งั้นผมเอาไปเอาไปเลยมันนิออน
ชิบหายแล้วไม่ได้ออสเบสพี่จะหันข้าง มันจะชนพี่ไม่ใช่อะไรหรอกเฮ้ยมันเปลี่ยนฝั่งไปเล่นซ้ายแล้ว
อ่างั้นผมเอายามาโตะเลยนะ
มันยิงเอง
ฮะ
พี่อยากเห็นมันว่ะทำไงดีวะ
ไปเซอร์
ไปแล้วมันไปนู่นแล้ว
ไปไปรับแขกซ้ายหน่อยมาเล่นจุดเดียวกับไอโอม เตรียมรับแขกซ้ายหน่อยฮะมาเล่นจุดเดียวไอโอมเลย
ย้ายแล้วอ่ะ
งั้นผมพยายามไปซ้ายไกลเลยนะ
มันจะไปเล่นตรงไหนนะ
เอ้ยเอ็งเอ็งคุมยามาโตะไว้
ผมอยู่พี่มันมันไปขวานู่นแล้วอ่ะ
เห็นเห็นจุดไหมเห็นจุดไหมพี่บีเห็นจุดไหมครับ
เห็นครับ จุดซ้ายใช่ไหม
ใช่ครับพี่
นี่มันไปขวาไกลแล้วนะ
น่าน่าน่าจะเป็นฮอมัน
ว่ามันไปเล่นจุดเดียวกันกับที่นี่
ขอ spot หน่อยครับพี่
แป๊บหนึ่งขอเรือหลบก่อน
โอเคโอเค
จะทำอะไรก็แล้วแต่เรือต้องปลอดภัยก่อน
ยามาโตะมันน่าจะวิ่งไม่ทันหรอกมันช้าอยู่แล้ว
พี่ มีความยิงไหม
จะเอายามาโตะปะล่ะเดินเข้าเลย
ผม ผมไปเสริม damage ให้
ผมได้มุมแล้วพี่ผมได้มุมแล้วพี่ความยิงเปล่า
พี่ไม่พร้อม
กำลังไปเปิดไปก่อนได้เลย
อ้าวยิง
ยามาโตะไกลยามาโตะไกลมาก
แต่ผมยิงได้พี่
เอ้ยมันเอาฮอสปอตเรา ยิงฟรีไปยิงฟรีไป
ยามาโตะกำลังตั้งใจขับเครื่องบินอย่างมาก
เฮ้ยเอ้ยอย่ามาตกกับเรือมันไปยิงผม
ถอยนะถอยนะทุกคนถอยนะ
ขอโทษขอโทษ
เอามันเอามันเอามันพี่ผมซ้อนอยู่
ซ้อนไปซ้อนไปเล่นให้หล่อเล่นให้หล่อมันหนีมันหนี
หนีแล้วหนีแล้ว
พี่ดักข้างหน้าแล้ว
เอาต่อนะเอาต่อนะ
พี่ดักตรงกลางแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลยตายแน่ตายแน่
จบผมมาถึงอะไรหนุ่ม
ดันมาพี่ดักยามาโตะอยู่สวย
จม
สวยสวยสวย
ผมขอหาที่หลบก่อนผมโดน
ปล่อยฮอปล่อยฮอปล่อยฮอ
อ้าว งั้นเดี๋ยวไปรับปิ๊กแป๊บนึง
ไม่ไม่ไม่ผมไม่โดนยิงผมแค่โดน spot ทิ้งไว้
โอเค
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวรับฮอให้ไงถ้าถ้ามันมา support ต่อ
โอเคมีฮอบินไปทางพี่บอลแล้วนะ
ยิงไม่เข้าเลยเครื่องบินนะฮะเอ้ย
ปืนกลปืนกลไล่ยิงหอ
ยิงไม่เข้า
เดี๋ยวยิงมันให้พี่แป๊บนึงห่อ
มัน มันแอบอยู่ในซอกแน่เลยอะ
ใช่ใช่
ว่า
แอบทำไม
ใช่ มันเอาเครื่องบินมายิงพี่ว่ะ
แหมรู้มากว่ากูจะยิง
Prepare gun for firing heading two two zero.
เฮ้ยมันยิงพี่มันยิงซอก
Battle station, gun action. Deck gun standby.
เฮ้ยมันอยู่ซ้ายโอมมาหน่อยโอม
โอเคพี่ไปแล้วไปแล้วได้ฮอยอีกลำนึง พี่พี่ตัดเท่ากานะ
เอ่อ
มันยิงพี่ไม่หยุดเลยวะจรวดมาด้วย โอมด่วนเลย ซ้ายมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อยู่ตรงนี้ลำนึง
Deny enemy advantage of access to electromagnetic spectrum.
เจอสองหนึ่งสี่ห้า
ดึงดึงเวลาไว้เอ้ยเอ้ยมาซ้ายสุดให้หน่อยดิ เอฟ หนึ่งสองหกเนี่ย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ผมไม่ทันแล้วมั้งเนี่ยพี่น่าโดนแดกว่ะ พี่บีครับพี่บีครับขอกำลังเสริมพี่บีหน่อยฮะ
มันอยู่ไหนวะพี่
พี่บีด่วนเลยพี่
อะไรนะครับ
ผมจะตายแล้ว
ไม่เห็นเลยอะบอลนะ
ไม่ไม่พี่มาพี่มาซ้ายพี่มาซ้ายสุดเลย
พี่ผมหาไม่เจอ
ผมตายว่ะ
อ๋อ ที่เดียวกับที่ผมยิงมันนะเด็ก
โอ้โอมเอ้ยที่เดียวเลยโอม
มาปอดเลยพี่เดี๋ยวยิงให้แป๊บนึงจะตายละ
ถอดไม่ได้แตกแล้วเนี่ย
เอาหลบเอาหลบหลบก่อน
โห บอกให้รีบมาไม่มาโอ้ย
พี่
เสียใจ
ผมถ่ายไปยันบ้านเขาแล้ว
นี่ไง ดู damage มันดิ
พลิกพลิกบุกเลยว่ะ
เล่นซ้ายเลยซ้ายมาคนเดียวอ่ะเล่นเลย อ๋อแม่งตายแล้วมันบอกจุดไงมันอยู่หลังหินฝั่งซ้าย
ถ่ายไปยันบ้านมาแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยมันอยู่ซ้ายโอมหมดเลยนะมีคนจะเข้ากลางคนนึง
เจอแล้วพี่ ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
ไอโอมอย่าเข้าไปโอมอย่าเข้าไปมีสองลำ
อ่ารู้แล้วพี่เจอแล้ว
พี่บีถอยมาพี่บีพี่บีเล่นเลยตรงกลางพี่
พี่ยังมองไม่เห็นเลยอะบอลเอ้ยมืดมืดมาก
ไอ้ไอ้ตรงนั้นอ่ะพี่เล่นกับพี่ไปเลยเดี๋ยวตอนนี้ผมรับเอง
มันมีพี่บีเอียงซ้ายไปเลยครับมันไม่อยู่ตรงฐานมาแล้วมันอยู่ซ้ายหมดเลย มันอยู่ตรงฐานเราหมดเลย พี่บีอยู่ใกล้มากเลยแค่ประมาณนิดเดียวเองอะพอพี่พอพี่ไปทางซ้ายครับพี่ พอพี่ไม่ต้องไปทางนู้นเลย มันอยู่ตรงกลางแมปครับพี่ ทุกคน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาฮอทำไมอ่ะ เอามาทำไม ล่วงไปปะ
โอม damage นะนับ damage นะ
ยิงผมไม่โดนหรอกพี่
เมจมันนำเราอยู่อ่ะ
มันยิงผมไม่โดนแล้ว
พี่บีมันอยู่ตรงตรงที่ที่พี่บีอยู่ตอนแรกเลยฮะ
ตอนนี้ฮอมันหมดแล้วฮอหมดแล้ว
โอ้โห
ข้างหน้าพี่บีเลยพลิกจัดการเลยพลิก
อ้าว ช่วยหน่อย
เดินหน้าหน่อยพลิก
ทำไมผมยิงไม่ได้อะโอเคเห็นแล้ว
เดี๋ยวซ่อนไว้ เล่น damage เยอะๆโอมแอบโอมแอบ Damage มันนำเราว่ะ
มันจะถ่ายผมวะพี่
damage มันนำเราว่ะเข้าได้เข้าเลยพี่
โทษทีว่ะกูมีนี่
พี่ต้องเข้าแล้วนา ทีนี้เหลือนาทีครึ่งแล้ว
I have a gift for you
ได้ทีนี้ถนัดเลย
ข้างหน้าพี่รูเล็กๆพี่บียิงเลยพี่บียิงดักเลย
เห็นแล้วครับ
โอ้มันแอบว่ะ
มองไม่เห็น
โผล่แล้วพี่บี
พี่พี่ผมอย่าตายนะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ยิงยังไงให้ตายถามจริง
ไอโอมโดนล้อมแล้วชิบหายแล้ว จบแล้ว จบไหมพี่บีเข้าเลยพี่จุดไอโอมเลย
ยังหรอก ครับ
สวยโอมสวย
ถามจริงยังไงก็ไม่ตาย
สวย
ตายตาย
สองหนึ่งสี่ห้าเลยพี่บี
มองใครไม่ดูชื่ออ่ะ
เจ็บเจ็บ
ไม่ต้องกลัว
ยัดเลยพี่นั่นแหละมันต้องอย่างนี้ดิวะ
แล้วเอกมาแล้ว
ติด
เอาแม่งเลยพี่
อะไรเนี่ยไม่ต้องติดตรงนี้
ไม่ต้องกลัว ไอ้กว่าแล้ว
พลิกเล่นมัน มันเสียหลักมันเสียหลักลำเดียวกันสองหนึ่งสี่ห้าสองหนึ่งสี่ห้า
ล้านล้าน หนึ่งล้าน หนึ่งล้าน
เดี๋ยวนะแล้วน้อง
สองหนึ่งสี่ห้าพี่บียัดไปพี่บียัดนั่นแหละนั่นแหละ ไอโอมออกมาปิด โอมปิดไม่ได้โอมหายสวยพี่บี
สวย
ไล่ฆ่าแม่งเลย
ตายตายตายเหลือลำเดียวเหลือลำเดียวผมได้ได้
งานนี้แหละงานที่พี่ถนัดเลยน้อง
ไอ้ห่า มึงแอบจังเลยเลยสักแล้วเหรอเล่นมันไอพีคออกไปยิงมันดิ
เอาเลยพี่ เอาเลย เออ เออเสียเอ็กโว้ย
นี่เว้ยมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
เอาเสียเอ็กโว้ย
เฮ้ยทำไมยิงไม่เข้าวะ โถ่เอ้ย
พระเอกมาแล้ว
เออเออเอาไอโอมเป็นตัวล่อดีกว่าชนะแล้ว
โอ้โห
หอบเลยว่ะ
โอเคพี่ออกก่อนนะบอล
โอเค